ซิมแบบเติมเงินกับซิมแบบจดทะเบียนบิลรายเดือนอันไหนดีกว่ากัน วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของคนที่ใช้ซิมมือถือกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายไหนก็ตาม ทีนี้มันจะมีอยู่สองแบบก็คือแบบที่เป็นเติมเงิน กับแบบที่เป็นจดทะเบียนบิลรายเดือน แบบเติมเงินนะครับก็คือว่าเราจะใช้เราก็ต้องเติมเงินเข้าไปในระบบ เราจะมีวันใช้งานเราก็ต้องเติมเงินเข้าไปในระบบนะครับ ขั้นต่ำเนี่ยสิบบาท มีวันใช้งาน สามสิบ วันต่อหนึ่งครั้งในการเติมเงินเข้าไปนะครับ อ่ามันจะเหมาะสำหรับคนที่แบบ ต้องการจะคุมค่าใช้จ่ายนะครับ แบบเติมเงินเนี่ยคุณต้องการจะคุมค่าใช้จ่าย เดือนหนึ่งคุณจะใช้กี่บาท วันหนึ่งคุณจะใช้กี่บาทนะครับ ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับท่านที่แบบใช้งานไม่ค่อยเยอะอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนการใช้แบบจดทะเบียนบิลรายเดือนเนี่ยก็คือแบบใช้ก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินทีหลังนะครับ เมื่อครบ สามสิบ วันหรือเมื่อครบรอบเดือนของเขาเนี่ยเราก็ค่อยไปจ่ายเงินนะครับ ไปจ่ายเงินตาม ที่นู่นที่นี่ที่นั่นได้เลย ทีนี้ ถ้ามาเปรียบเทียบกันในเรื่องของราคาเน็ตเนี่ยนะครับ แบบเติมเงินเน็ตจะถูกกว่า นะครับ ส่วนแบบจดทะเบียนบิลรายเดือนเนี่ยราคาเน็ตมันก็จะแพงกว่านะครับ เรามาดูเติมเงินก่อนนะครับ เน็ตแบบเติมเงินเนี่ยถ้าณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ใหม่หรือเบอร์เก่าเนี่ยเราสามารถที่จะทำแบบไม่อั้นไม่ลด speed แล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วย การโทรฟรีโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาทีนะครับ วางโทรวางโทรวางโทรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนี่คือแพ็กเกจของลูกค้าที่เป็นในระบบเติมเงินนะครับสี่เมก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามสิบ วันนะครับ ถือว่าถูกมากๆนะครับ แบบเติมเงินเนี่ยเน็ตราคาถูกมากๆ สิบเมกสองร้อยบาท สามสิบ วันนะครับ ก็ถูกนะครับอ่ายี่สิบเมก ยี่สิบเมกเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทหรือ สามร้อย บาทนะครับ สามสิบ วันก็ถือว่าค่อนข้างที่จะถูกสำหรับซิมในระบบเติมเงินนะครับ ถูกมากๆนะครับ อ่าแล้วก็เป็นอิสระด้วยนะครับ ถ้าเกิดเดือนไหนที่เราไม่ใช้เราก็ไม่ต้องเติมเงินครับ ระบบมันก็ไม่ต่อเน็ตให้เรา เราก็ไม่ต้องมีภาระไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราไปใช้ระบบบิลรายเดือนเนี่ย เดือนไหนเราไม่ใช้บิลมันก็ต้องขึ้นมาทุกเดือนนะครับ สมมุติเราเหมาจ่ายไปเดือนละสองร้อยบาทเนี่ย ถ้าเดือนไหนเราไม่ใช้ระบบบิลรายเดือนบิลมันก็จะขึ้นมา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 เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่จ่าย เราก็จะโดได้อะไรหมายหมายเขาเรียกหมายหมายหมายเตือนให้ไปชำระหนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นระบบเติมเงินนะอิสระนะครับ เดือนไหนเราไม่ใช้วันไหนเราไม่ใช้เราก็ไม่ต้องไปเติมเงินมันนะครับ เติมเงินรักษาเบอร์ไว้เดือนละสิบบาท วันละสิบบาทอะไรเงี้ยนะครับ ก็คุ้มค่าแล้วสำหรับระบบเติมเงินนะครับ ระบบเติมเงินดีที่สุดนะครับ อิสระครับ ระบบเติมเงิน เราไม่อยากจะใช้แล้ว เราต้องการจะปิดเบอร์แล้วเราก็ทิ้งไปเลยครับ หักซิมทิ้ง ระบบเติมเงินเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็ดีดออกจากระบบให้เองครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นระบบบิลรายเดือนเนี่ยเราหักซิมทิ้ง บิลมันก็ยังขึ้นอยู่ มันยังอยู่ในระบบนะครับ ระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนเนี่ยเราจะต้องไปปิดที่ศูนย์ แล้วระบบบิลรายเดือนเนี่ยเวลาปิดปิดยากมากนะครับ พนักงานแต่ละเครือข่ายเนี่ยพยายามตื้อเอาโปรโมชั่นนู่นมาล่อเอาโปรโมชั่นนี้มาล่อเพื่อที่จะให้เราอยู่ในระบบบิลรายเดือนของเขานะครับ เวลาจะย้ายมาเป็นระบบเติมเงินก็ย้ายยากจริงๆด้วยเหมือนกันนะครับ ผมทำให้ลูกค้าอยู่หลายๆคนหลายๆรายเนี่ยโอ้โห พนักงานไม่อยากให้เราย้ายมาเป็นเติมเงินเลยนะครับ มันไม่อยากจะให้เราย้ายมาเป็นเติมเงินนะครับ ยากมากพอพอไปเป็นระบบบิลรายเดือนแล้วน่ะเวลากลับมาเป็นระบบ เติมเงินน่ะทำยากมากต้องใช้วิธีการแกล้งย้ายค่าย แล้วขู่ว่าถ้าไม่ได้ถ้าไม่ย้ายมาเป็นเติมเงินเนี่ยเราจะย้ายไปค่ายนั้น เราจะย้ายไปค่ายนี้นะครับ อันนี้คือข้อเสียของระบบจดทะเบียนบิลรายเดือน นะครับ ยากมากนะครับ แล้วมันมันค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างที่จะบานปลายนะครับ ใช้เยอะก็จ่ายเยอะเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ซิมระบบเอ่อเติมเงินดีที่สุดนะครับ ใช้ซิมระบบเติมเงินดีที่สุดนะครับ ไม่จำเป็นอย่าไปใช้ระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนนะครับ ยุ่งยากมากๆนะครับ จะย้ายมาเป็นระบบเติมเงินยากมากๆนะครับ เป็นสัปดาห์เป็นสองสัปดาห์ มันลากลากลากกันไปเรื่อยๆนะครับ ระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนเนี่ยไม่แนะนำเลยนะครับ อย่าไปเด็ดขาดนะครับ เวลามี call center โทรมาเนี่ยบอกให้เปลี่ยนไปเป็นระบบจดทะเบียนบิลรายเดือน ห้ามเปลี่ยนนะครับ บอกปฏิเสธไปเลย ปฏิเสธในทันทีทันควันนะครับสำหรับเทปนี้ไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ